สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เราอยู่กับเกม dragon ball dokkan battle กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในที่สุดตู้กาชามันก็มาแล้วนะครับผม นั่นก็คือตู้ของโกคูนาเมกกับฟรีเซอร์ Full Power นะครับผม มาสักทีนะครับ โอ้โห ตู้ที่ผมอยากเปิดมากที่สุดเลย และเมื่อเช้าเนี่ยผมเพิ่งไปนั่งดูไลฟ์สดเลยนะ คือแบบโคตร hype เลยนะครับผม ผมบอกเลยว่าโคตร hype นะฮะ คือตอนที่ผมเห็นภาพ Super Tag ของโกคูกับฟรีเซอร์เนี่ยแม่ง ผมบอกเลยว่าโคตรดีของโคตรดีนะครับผม มางั้นเรามาดูกันอีกสักรอบนะฮะ ดูดิ โอ้โห เนี่ยโคตรเท่ นับวันเกมนี้แม่งทำดีขึ้นทุกวันเลยนะครับผม โอ้โห ไม่มีอะไรเท่แล้วอ่ะ ดูดิ ดูความเท่ดีๆ แม่งอย่างเท่เลยนะครับผม โอ้โห ฟรีเซอร์ตัวนี้ก็บ้าเหมือนกันนะดูดิ ต่อยอย่างรัว โอ้โห ต่อยเตะแบบเตะแรงมาก และก็ full power Death Ball นี่ก็แรงเหมือนกันนะ โอ้โห ดูท่า ดูดิ แม่งชาร์จพลัง Death Ball ตั้ง5ทีแล้วก็โยนลงใส่อ่ะ โอ้โห เท่ ไม่มีอะไรจะพูดเลยว่าเท่นะครับผม ซึ่งคลิปนี้น่ะ เราจะมาเปิดตู้กาชาโกคูกันก่อนนะ และคลิปหน้าจะมาเปิดฟรีเซอร์กันต่อนะครับผม อ่ะ งั้นคลิปนี้เราจะเปิดโกคูกันนะครับ งั้นเพราะว่าการเปิดกาชานี้ผมหวังว่าจะได้โกคูนะครับผม ไม่มีอะไรละ ขอให้ได้โกคู งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม let's go เฮ้ย เฮ้ย โกคูเพื่อนทิ้ง ไอ้แย่แล้ว โกคูมึงโดนเพื่อนทิ้ง โกคูทำไมโดนเพื่อนทิ้งเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย โอ้โห แย่แล้วนะครับผมท่านผู้ชม โกคู โดนเพื่อนทิ้ง นี่ซามาสุม่วง โอ้โห เนี่ยโดนเพื่อนทิ้งมันก็ไม่มาไง แล้วตัวอย่างกากเนี่ย มาทำไมเนี่ย ตัวอย่างกาก โอ้โห เราติดแรกก็เกลือไป เราใช้สูตรดีไหมวะ ไม่ได้ใช้นานแล้วครับ สูตรนี้ ออกเกมเข้าใหม่ งั้นเดี๋ยวเราจะใช้สูตรนี้สักรอบหนึ่งกันนะครับผม หวังว่าจะออกนะ งั้นเดี๋ยวผมมานะครับ
1 minute 37 seconds later.
เอาล่ะนะครับท่านผู้ชมเราก็กลับมาจากหลังการออกเกมเข้าใหม่แล้วนะครับผมเมื่อกี้ งั้นเราไปเปิดกาชากันต่อเลยนะครับ มา ต้องมา ต้องมา โกคูนาเมก มาดิ บู18เซิร์ฟ3อีกแล้วเหรอ โอ้ my god ไม่อยากเกลือเลยนะจริงๆไม่อยากเกลือเว้ย โอ้โหเซลแองเจิล my god อะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมตู้มันอย่างเกลือ ตู้โคตรเกลือเลยนะเนี่ยแย่แล้วสูตรออกเก็บเข้าใหม่ก็ไม่ได้ผล และอย่างนี้ผมจะเกลือใช่ไหม โมจิต้าฟิลไหมฟิลไหม ไม่ฟิล อ๋อเวจิต้า จากสภาพไม่น่ารอดนะครับผม เทอร์เลส อะไร อะไรนี่ไม่ใช่ตัวมึงอะไร โอ้โหโกคูส้ม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ โอ้ my god รอบฟรีแล้วเหรอเนี่ยเร็วโคตร นี่คือเกลือโคตรเลยนะเนี่ยโคตรเกลือ ไม่มี combination โอ้ โอ้โหสยาสองด้วย โอเค ถ้ามันจะออกคือมันฟุกออกแค่นั้นแหละไม่มีแล้วมากแล้ว ถ้ามันจะออกคือมันฟุกออก โอ้โหไปคูคังเขียวเซิร์ฟญี่ปุ่นกูจำได้ว่ามึง ECA ได้ แต่มึงไม่ต้องมาตอนนี้ได้ไหมอะ โอ้ยโคตรเกลือเลย ดูแพ็คแป๊บดูดิว่าแพ็คมีไหนคุ้มบ้าง เผื่อจัดนะครับผม แล้วคำตอบคือแม่งไม่มีเลย <laughs> แพ็คที่ผมสนใจมันไม่มีเลยแม่งแพงทั้งนั้นเลยโอ้โห ราคามึงยังจัดจ้านเหมือนเดิมนะครับผม ให้ตายสิ อะไรเนี่ย แล้วเหรียญแดงมีแรก โอ้เหรียญแดงก็ตัวดีนะเนี่ย แย่มากแย่มากคลิปนี้แย่มากนะครับผมจบไปด้วยความเกลือทั้ง4 multi เลยไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ถึงได้เทอร์เลสมา เอามาทำไมอะเทอร์เลสมันเก่าแล้วอะ ECA ก็ ECA ไม่ได้ด้วย แต่ไปคู่ห้างอะยังได้ใช้นะครับผม ECA ได้ด้วย อ่ะปลด2ด้วยปลด2ถือว่าใช้ได้นะครับผม อ่ะแล้วเทอร์เลสผมรู้ยังวะจำไม่ได้ <laughs> เซลลุงโอเค ไปเทอร์เลสอยู่ไหน Where is เทอร์เลส ถ้าไม่มีขึ้นแสดงว่าลุงแล้วนะครับผม โคตรของโคตรของโคตรของโคตร เกลือ คลิปนี้ก็จบไปด้วยความเกลือนะครับผม งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาดูกันซิว่าฟรีเซอร์จะออกให้ผมหรือเปล่านะครับผมงั้นก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ